สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเครื่องใช้ไฟฟ้ากันดีกว่าทุกคน เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้แค่พูดถึงว่าเฮ้ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หรืออะไรนะครับ แต่เราจะพูดถึงการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้ากันดีกว่านั่นเอง ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยสมมุติว่าเราซื้อแอร์มาที่บ้านอย่างเงี้ยทุกคน เราก็คงจะสามารถเปิดแอร์เย็นเท่าไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจเราตราบเท่าที่เรามีตังค์จะจ่ายค่าไฟแล้วก็จ่ายค่า maintenance แอร์ถูกไหมล่ะครับผม แต่ดูเหมือนว่าโลกในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่าโลกนี้กำลังเข้าสู่วิกฤตพลังงานในหลายๆพื้นที่ อย่างเรื่องล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อเดือนกันยาเนี้ยที่อเมริกาก็เคยมีข่าวถูกไหมว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมทำการล็อกเครื่องปรับอากาศของคนในบ้านครัวเรือนปกตินั่นแหละกว่า สองหมื่น บ้านนะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยประสบปัญหา แต่การล็อกเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมการล็อกแอร์ตรงเนี้ยมันทำเพราะว่าอ่ะอย่างน้อยให้คนทุกข์หน่อยอ่ะแต่ไม่ต้องทุกข์มากเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เยอะๆเนี่ยโอ้ยพลังงานไม่พอจริงๆเกิดไฟดับเป็นวงกว้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดภัยอันตรายมันจะเกิดแบบสิ่งที่แย่ยิ่งกว่าการแค่ล็อกเครื่องปรับอากาศถูกไหมแต่เรื่องราวนี้เองเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยนะครับผมแบบว่ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากก็แบบเออกูไม่มีอิสระในชีวิตเลยเหรออะไรแบบนี้นะครับผมทำไมคุณมีสิทธิ์มาสามารถแบบควบคุมเราได้ล่ะก็มีเสียงคัดค้านมากมายแต่หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่าเราจะได้ประหยัดเพื่อส่วนรวมนู่นนี่นั่นแต่ก็มีคนบอกว่าเอ้ามึงไม่ได้โดนเองนี่มึงจะไปรู้อะไรนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเสียงเถียงกันออกมานะครับซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันก็เข้าสู่เรื่องของอิสระอะไรแบบนี้นะสิทธิเสรีภาพหลายๆอย่างมันก็มีความแบบคลุมเครืออยู่เหมือนกันนะครับผมล่าสุดนี้เองเนี่ยทางคณะอนุกรรมการอนุรักษ์พลังงานของญี่ปุ่นที่อยู่ภายใต้กระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมได้ออกมาผลักดันกฎหมายใหม่ของญี่ปุ่นซึ่งกฎหมายใหม่นี้นะครับผมจะให้รัฐบาลเนี่ยมีสิทธิ์ในการสั่งควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าของประชาชนจากทางไกลได้คือสมมุติว่าวันนี้อยากปิดกูก็ปิดได้เลยนะครับแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทก็คือหนึ่งแอร์แล้วก็สองเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเผื่อใครไม่รู้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากๆนะครับสาเหตุที่ต้องมีกฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเพื่อว่าจะป้องกันไฟดับนั่นเองนะครับป้องกันไฟดับขนาดใหญ่อย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยถ้ารู้สึกก็แบบมันแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะจะได้สั่งปิดบางส่วนไปก่อนควบคุมบางส่วนไปก่อนจะได้เป็นการควบคุมพลังงานได้ตรงนี้ก็มีกระแสเห็นด้วยเหมือนกันนะครับแต่อย่างอเมริกามันไม่ได้มีเป็นกฎหมายแค่นี้ยังมีคนเนี่ยออกมาบ่นเยอะเลยแต่คราวนี้ถ้าเป็นกฎหมายเลยอ่ะแปลว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะสามารถควบคุมบ้านทุกบ้านได้ไอ้ตรงที่ใช้ไฟส่วนรวมเนี่ยเข้าใจได้ถูกไหมโอเคเราจะต้องแบบประหยัดเพื่อส่วนรวมนู่นนี่นั่นแล้วคนญี่ปุ่นก็เป็นคนที่มีวินัยมากๆอยู่แล้วแต่หลายๆคนก็กลัวอำนาจรัฐตรงนี้เนี่ยมันจะควบคุมแล้วก็คุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากเกินไป เพราะว่าถ้าควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เนี่ยแล้วระบบบ้านปัจจุบันนะมันเป็น smart home ถูกไหมหลายๆบ้านเนี่ยควบคุมได้ด้วยเสียงหมดเลยนะครับไม่ได้ควบคุมได้แค่แอร์นะแต่จัดมาทุกอย่างเลยถูกไหมจะเป็นไฟเป็นผ้าม่านนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยถ้ารัฐต้องการจะทำอะไรหรือรัฐต้องการจะกลั่นแกล้งใครรัฐต้องการจะใช้อำนาจในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็สามารถเข้าถึงบุคคลที่รัฐต้องการจะโจมตีได้อย่างง่ายดายเท่ากับว่าเราต้องไว้ใจรัฐมากๆถ้าจะให้มีกฎหมายนี้ออกมาได้นะครับผมแม้แต่ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็ยังมีเสียงออกมาคัดค้านเลยเพราะฉะนั้นเองแม้ว่าผมจะเห็นด้วยกับการช่วยกันประหยัดพลังงานนะแต่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้อยู่ดีมันเป็นการมอบอำนาจให้กับรัฐมากเกินไปและเราจะเอาอะไรมาแน่ใจได้เลยครับว่ารัฐเนี่ยจะไม่ได้ใช้อำนาจในทางที่ผิดเลยแม้แต่นิดเดียวถูกไหมก็มีหลายๆคนเลยนะครับผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์กฎหมายนี้กันมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้ออกกฎหมายนี้มาบังคับใช้นะครับผมต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงตอนนี้แค่พยายามผลักดันออกมานะครับผมมีแนวโน้มว่าจะออกกฎหมายตรงนี้มานะครับแต่ผมคิดว่าถ้าออกจริงๆเนี่ยต้องมีดราม่าอย่างแน่นอนนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับกฎหมายนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าเอามาถกกันมากเลยนะครับเพราะว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันก็คือเพื่อความอยู่รอดส่วนรวมถูกไหมทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับป้องกันไฟดับเป็นวงกว้างแต่ในขาที่สองเนี่ยขาของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ต้องเสียไปในระดับที่ค่อนข้างจะเยอะเลยถูกไหมแล้วมันจะคุ้มไหมกับสิ่งที่แลกมาเราให้ทุกคนเนี่ยตัดไฟไปเลยดีไหมหรือว่ายังไงดีไม่ต้องเข้ามาแบบควบคุมถึงในบ้านหรอกถึงในบ้านเนี่ยมันอาจจะเยอะไปแล้วยิ่งเป็นยุค smart home แล้วด้วยนะครับก็ถ้าควบคุมแอร์ได้เนี่ยก็อาจจะควบคุมได้ทุกอย่างเลยนะก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามกันแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้แล้วเดี๋ยวเรามาลองแบบเออแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรแบบนี้มันผมคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยอะไรที่มันมีสองขั้วมันไม่ได้มีอันไหนผิดอันไหนถูกถูกป่ะเพราะทั้งสองขั้วมันก็ป้องกันสิทธิประโยชน์ของประชาชนทั้งคู่เลยมันช่วยประชาชนทั้งคู่เลยแต่อยู่ที่ว่าเรารับได้มากแค่ไหนมากน้อยขนาดไหนนะลองคอมเมนต์มานะครับผมลองแบบมาแชร์ความคิดกันแล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพั พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ